สวัสดีครับพี่น้องวันนี้มาหาเห็ดพี่น้อง หาอยู่ในป่า โอ้พี่น้อง เขามากับ เห็ดปวกไฟพี่น้องนี่นี่นี่ พี่น้อง โอ้ยพี่น้องเบิ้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 งพี่น้องนี่จุ่มยังไงพี่น้องนี่นี่เก็บได้ไหมเบิ้ง นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง ดอกยังไงงามๆพี่น้อง นี่ มันถ่ายผู้เดียวพี่น้องมันขุดให้เบิ้งกับขุดอย่างยาก พี่น้องลองมาขุดเบิ้ง กูเลยก็วางไว้พี่น้อง อุ้ย แตกกันพี่น้อง ขายางเงี้ยพี่น้องนี่ นี่ เนี่ยพี่น้อง เหลือใจคักพี่น้องเหลือใจคัก โอ้ยพี่น้อง บ่คิดว่าสิมาพอพี่น้องย่างหาหมูแต่หมูเขาย่างไปทางไหนหมด ก็ของหาหมูบ่พอพี่น้องเด้อ เลยมาพอเพิ่น ยังว่าสาธุยังว่าสาธุจะได้พอเพิ่นยังว่า เนี่ยพี่น้องเนี่ยเนี่ยเนี่ย มาให้มาเก็บหมดเดี๋ยวลาสลิสุดท้ายเบิ่งพี่น้องไป เดี๋ยวเขาเก็บก่อนพี่น้อง พี่น้องมาเบิ่งดอกนี่พี่น้องนี่นี่ โอ้ยพี่น้องเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งพี่น้องโอ้ยพี่น้องเบิ่งนี่ดอกเบิ่งไงนึงไหมพี่น้องเบิ่งเบิ่งพี่น้องโอ้ยพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดด้วยกันพี่น้อง เนี่ยเอาใส่กระตาไปพี่น้องไปไปขุดให้มันหมดพี่น้อง เบิ่งมันบ้านพี่น้อง มันบ้านมากเลยพี่น้องฟังนึงฟังนึงจุ้งเลยพี่น้องเก็บกว้างไว้เดี๋ยวจะเอามาให้เบิ่งอีกพี่น้องเดี๋ยวเก็บก่อนพี่ นี่พี่น้อง ที่ได้วันนี้นี่พี่น้องกำหนึ่ง เอาลงกระตาพี่น้องอึ๊บ ลงกระตา นี่ดอกใหญ่สุดของหมูพี่น้องเนี่ย อันนี้เด็ดอกบ้านพี่น้องเป็นดอกบ้าน ต้นนี้ดอกบ้านพี่น้อง นี่ดอกจุ้มมันพี่น้อง เนี่ยพี่น้องดอกจู นี่พี่น้องมา ในหลายเติบอยู่พี่น้องนี่ นี่พี่น้องหลายเติบอยู่ นี่จุ่มที่สองพี่น้องนี่นี่ นี่พี่น้อง ใส่ลงไปพี่น้องนี่ ไปพี่น้องรอหาเบิ่งใหม่มันมันยังมีนะพูดบ่หมด มันยังมีบ่พี่น้อง หาเบิ่งใหม่มันมันยังเหลืออยู่ พอได้จิ้มนะพี่น้องเอ้ย ตัวนี้เห็นแต่ขามันพี่น้องเอ้ย พี่น้องสมุนบ่พี่น้องเอ้ย ไปลองหาเบิ่งพี่น้องอีกจังหน่อย
ละครึ่ง
โมเมนต์แต่เคียงอยู่เลย
บ่แม่นบ่แม่นกันลักเอาคนละครึ่ง
อ๋ออันนั้นลูก
นั่น
อืม
เอาไปเล่นไป
เออนั่นเออ
เอาคนละครึ่งพี่น้อง
ได้ก็ได้
โอ้
เอาตา
ย
ได้แล้วบ่
ดอกบางใหญ่
มันดอก
แสดงว่าอยู่คนละครึ่ง คนนึงเก็บ
อืม
เอา
เอาครึ่ง
อืม
ไปเบิ่ง
นึงคนนึงเก็บ
พี่น้อง
เอาเอาลงแล้วยังนั่น
เฮ้ย
เดี๋ยว
อืม
เฮ็ดจ้ะเฮ็ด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 
โอ้ย โอ้ยเป็นไงพี่น้องคนมาหาเห็ดคนมาหาเห็ดหรือเปล่า มีคนมากินพี่น้องนี่ สมอก็มี
นี่ในคนละดอกเฮ็ดเป็นดอกเดียวกันได้ธรรมดาสิเด้คน
ข้ามก็มีพี่น้องนี่ ป่ามหาธนชัย
เออ
เดี๋ยวสิถามอันนี้ให้อันทหารไหม
หมู่หนึ่ง
ได้ถึง
มื้อแรงมาเนาะแปดสองคน
ได้ถึงครึ่งโลบ่
ยโส
ฮะ
มึงกับหนาคน
ต้องไปสั่งเอาแล้วเนาะ
ยโสพี่น้อง
มาเบิ่งเขาได้ติล่ะ
มาแล้ว
อืมพี่น้อง
ก็ยาดอกหน่อยเพราะว่า
อืม
ถ้าคือว่ายัง
โอ้ ยแดง
ดอกอีกจะงามคักงามแม่แท้
มึงเท่าไหร่เท่าไหร่คนละเครื่องครับยาย
ใส่ได้
ได้ยังอ่ะ
เธอยายหน่อยคน
หย่ากันบ่
มันก็
น้อยหนึ่ง
หย่า
สวยดีนะ
บอ
กันบ่
อืม
แน่ เอ
มันนี่ครับพี่น้อง
อเธอไปพอจังไหนเธอ
โอ้ก็ยังไข่อยู่นี่เนี่ยได้ดอกเดียว
ได้ก่อนแต่ว่าเฮ้ยนี่เอาเครื่องนี่ ฮะเอาเครื่อง
พี่น้อง
อัน
นี่ไปใส่เป๊ะเครื่องนั่น
โมเมนต์ว่าเหลือเขาตัวละ
มองเดียวกันบ่
ผมมีมือพี่น้อง
โมเมนต์พูดเหลือเขาหรือเปล่า
เขาเดียวกันเลยบ่เขาแก็บก็เลย
อืมเอาไว้ให้หน่อย
อืม
ไอ้น่ะ
เห็นแต่หัว
พี่น้อง
เพราะว่ามันหัวมันก้องอยู่แล้วมันหาขาดูสิ
เขาต้องด่าทายทีมงานเฮ็ดเนาะ
เขาว่านั่นบ่
นี่เอาไปเอิ้นเอาโคกมาเพิ่นว่าหมูใหญ่บ่มันบ่แหละมันหัวมันถือกินเหมือด
กลับแล้วพี่น้อง อืมมาเห็นกัน
เขาเหยียบมันแล้วเนาะคือ
วัดเราโดน จะได้รุ่นมือแรง
กลับแล้วพี่น้อง
เอาเห็ดขาวนี่ผู้ใดสิเอา
มาพบมาพอกันไหม
ไปวัดเราโดน
ให้เบิ่งว่า
คันเอาหมอแบดมาเบิดสุคนเลี้ยวหัน
สีใด อีกบ่
ถามอย่างนี้พออ้ามว่าวันนี้บ่แบดบ่เอาว่า
พี่น้อง
เห็ดขาวผู้ใดสิเอา
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
โอ้งามงามงาม
บ่ได้ชาติไป
ได้ดอกเดียวก็
ครับผม
เฮ็ดจะได
ช่วงผู้แห้งก็ได้นี่
้
สวัสดีครับพี่น้อง
ไปไปมันจะมืด